โอ้วันนี้วันที่สิบห้า วันเมษาสิบห้าสงกรานต์ครับ หรือวันปีใหม่ไทย มีประเวณี ทำบุญขนทรายเข้าวัด พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ใหม่ ธรณีสงฆ์นะครับ มีรถจอดมากมาย ขนทรายเข้าวัดครับ อืม อาทิตย์ส่องแสง สาดส่อง ส่องโลกให้สวยงาม